สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบอยหลอยจังนะครับ วันนี้จะมาดู Among Us กันอีกแล้ว จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิด เอ่อ ทุกคนเป็น impostor กันหมดทั้ง เก้า คน แล้วมี crewmate แค่คนเดียว เชิญรับชมกันได้เลยครับ ผมอยากเห็น crewmate ทุกคนเป็น impostor หมดเลย แล้วก็มี crewmate อยู่แค่คนเดียว ได้เลยครับ impostor เก้าตัว
So technically,
ก็แบบนี้ ก็
we already won the game, right?
เราก็ชนะแล้วนะสิใช่
Yeah. We just have to take out Lime.
เราแค่ต้อง ฆ่าสีเขียว
So, who will kill him? Of course me, it's me who kills him always, exactly, you kill him always, now it's my turn.
ให้ฉัน ฆ่า ไม่ให้ฉันฆ่า นี่ตา ฉัน
No, I will kill him.
ไม่ฉันจะฆ่า มันฉันจะฆ่ามัน
No, I will kill him. I will kill him. I will kill him.
ฉันจะ เป็นคนฆ่าเอง ให้ ฉันฆ่า
No, I will kill him.
ฉันจะเป็นคนฆ่าฉันจะ
No, I will no,
เป็นคนฆ่า
I will kill him.
ฉัน จะเป็นคนฆ่า
No, I will kill him.
ฉันจะ เป็นคนฆ่าฉันจะเป็น
No, I will kill him.
คน ฆ่า
No, I will kill him. No, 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 I will kill him. No, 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 Yo, he ran away.
เฮ้ยเขาหนีไปแล้ว
No problem, we'll just vote for him.
ไม่ เป็นไรเราแค่กดปุ่มก็ พอ
Yeah, you are right.
เออ ใช่ นายพูดถูก สีเขียวไม่ใช่ impostor แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็จบไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดอยากชมคลิปต้นฉบับก็ดูได้ใต้ description ผมนะครับ ส่วนใครอยากให้ผมหาคลิปสนุกๆมาให้ support ผมเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมที่ตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกระดิ่งนะครับ สำคัญมากเลยครับอันนี้ ขอบพระคุณมากครับ